ปาราชิกตายแล้วตกนรกไหมถ้าตายตอนเป็นพระตกแน่นอน แต่ถ้าสึกไม่แน่อาจจะไม่ตก เพราะถ้าสึกแล้วไม่ห้ามสวรรค์นะคะไม่ห้ามมรรคไม่ห้ามสวรรค์ ปาราชิกจะห้ามมรรคห้ามสวรรค์ เฉพาะพระเท่านั้น เนี่ยคุณดูสิว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มัน ที่มันใจกว้างที่มันแฟร์ขนาดไหนคุณลองคิดดูเอาเองแล้วกันนะ คือไม่รู้สิในมุมหนึ่งอะถ้าเป็นมุมชาวบ้านทั่วไปเราจะรู้สึกโอ้ปาราชิกคือสมีสมีคือเลวร้ายมาก แย่มากจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ในทางในทางศาสนาจริงๆอะปาราชิกคือผู้พ่ายแพ้เฉยๆโดยเฉพาะปาราชิกบางข้อที่มันไม่ได้เป็นความผิดที่มันคาบเกี่ยวกับทางกฎหมายบ้านเมืองเช่นถ้าเป็นการเสพเมถุนที่ไม่ได้เกี่ยวกับการลักทรัพย์ไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่ามนุษย์ นะคะเป็นการเสพเมถุนที่ไม่ได้มีเรื่องการฆ่ามนุษย์ไม่ได้มีเรื่องการลักทรัพย์มันเป็นเรื่องผิดทางศีลธรรม ผิดวินัยที่เป็นของพระคือวินัยมันจะมีสองอย่างก็คือหนึ่ง ปัญ ปัญนัตปัญญติวัชชะ ถ้าถ้าพูดผิดขออภัยนะครับภาษาบาลีปัญญติวัชชะกับโลกวัชชะที่คนชอบเอามาใช้อ่ะ อันนี้อาจารย์สอนนักธรรมตรีนะคะขอพูดหน่อย
เออสุดยอด
เออ ปัญญติวัชชะก็คือโทษในทางบัญญัติก็คือถ้าเป็นพระทำผิดคนทั่วไปทำไม่ผิดอันนี้เขาเรียกว่าปัญญติวัชชะ ถ้าถ้าอ่านคำบาลีผิดขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้นานไม่ได้พูดนานแต่ก่อนนะพูดทุกวันเวลาสอนพระเณรนะเพราะว่าเป็นอาจารย์สอนพระนวกะ สอนนักธรรมตรีพระนวกะบวชวัดไส้ทองเรียนกับดิฉันหมดแหละลูกศิษย์เยอะแยะ ก็คือเขาเรียกว่ามีโทษทางบัญญัติ กับโลกวัชชะก็คือมีโทษในทางโลกด้วย มันคนละอย่างกันโลกวัชชะมันไม่ได้แปลว่าชาวโลกมาติมาว่าเฉยๆไม่ใช่ มีโทษในทางโลกด้วยเช่นอะไรฆ่ามนุษย์ อันนี้เรียกว่าโลกวัชชะ คนเข้าใจคำว่าโลกวัชชะเดี๋ยวนี้เพี้ยนไปเยอะหมายถึงว่าชาวบ้านติเตียนอย่างเดียวเลยไม่ใช่ โลกวัชชะจริงๆคือมีความผิดในทางโลกด้วย คนทางโลกทำก็ผิดไม่ไม่ใช่เป็นพระต่อให้เป็นคนทั่วไปทำก็ผิดเช่นอะไร ลักทรัพย์ ฆ่าคนอันนี้เรียกโลกวัชชะ ก็คือต่อให้เป็นคนทั่วไปทำก็ผิด ฉะนั้นวินัยมันจะมีสองอย่างมีโทษแบบสองอย่าง ก็คือปัญญติวัชชะกับโลกวัชชะ ไม่ใช่ว่าโลกวัชชะคือชาวบ้านแม่งพูดก็คือผิดมันไม่ใช่มันไม่ได้ผิดตามปากของชาวบ้าน ไม่ใช่ คำว่าโลกวัชชะจริงคือมีโทษในทางโลก คนทั่วไปคนธรรมดาทำก็เป็นความผิด เช่นเป็นชู้กับ กับสามีกับภรรยาของชาวบ้าน ผิด แต่ถ้ากินข้าวเย็นสมมติพระฉันข้าวเย็น ชาวบ้านกินได้ข้าวเย็นถือศีลห้าไม่ผิดชาวบ้านเสพกามได้ถือศีลห้าไม่ผิดถ้าเป็นคู่ของตนแต่พระทำผิดถ้าเป็นพระทำผิดอันนี้เรียกว่าปัญญติวัชชะ ก็คือมีโทษในทางบัญญัติฉะนั้นศีลของพระมันจะมีอยู่ สองส่วนก็เหมือนกันที่พูดเรื่องปาราชิกก็คือ ปาราชิกแก้ไขได้นะย้ำไม่ใช่ว่าแก้ไขไม่ได้โทษพระแก้ไขได้หมดเลยทุกอาบัติทุกอันแก้ไขได้แต่
แก้ไขแก้ไขโดยการปลงอาบัติไหมหรือว่า
ไม่มันมีหลายอย่าง
อ๋อมันมีหลายอย่าง
มันมีหลายอย่างถ้าปาราชิกปลงไม่ได้ยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่ตก
ก็คือต้องสึกเลย
เคยดูหนังเรื่องเปรตอาบัติปลานั่นแหละ
เนี่ยเมื่อกี้จะกดดูแล้ว
สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิ มันฆ่าพระตายอ่ะแล้วมันก็โดนโดนวิญญาณตามหลอกหลอนอ่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นบ้าไปเลยอ่ะสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตา
อ้าว
ท่องไป
อันนี้คือการปลงอาบัติ
เนี่ยพระหลายรูปตายไปก็จะเป็นแบบนี้แหละนั่งอยู่ในกุฏิ
อ๋อ
เป็นผีพระแล้วก็สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตา
<laughs> โอ้ยติดต่อพี่ไฮดี้ไปเล่นหน่อยเถอะสักเรื่อง
อ้าว ถ้าไม่สึกถ้าไม่สึกเป็นอย่างนี้จริง ถ้าไม่สึกนะไปอบายเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์คือไปอบายหมดเลย
อืม อืม
สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุลหุกาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุลหุกาปฏิโยโรจิมิ
เออ เออ
อย่างนี้เลย
ฟอยเคยเด็กตอนฟอยบวชฟอยก็ได้ปลงอาบัติเพราะว่าพวกแบบบางทีเดินเหยียบมดเหยียบอะไรเงี้ย
ก็ต้องปลง มีโทษอ่าแพรรี่มันจะไม่น่ากลัวอะไรก็ไปดูในหนังเรื่องเปรตอาบัตินี้เลย
อืม ยุ้ยเมื่อกี้จะกดเข้าดูแล้วแต่แบบว่าไม่ไหวอ่ะ
ที่โอ้แสดงดีด้วยนะพี่บินพี่บินบรรลือฤทธิ์มั้งใช่ไหม
อืม
ใครปะใครแสดงปะ แสดงดี
แต่หนังมันนานแล้วนะแต่เพิ่งลง
ใช่เมื่อประมาณเมื่อสิบปีที่แล้ว และดิฉันน่ะเคยถูกนิมนต์ไปดิฉันน่ะมีมีมีความทรงจำเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะ
ทำไมอะ
แน็กชาลีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน็กชาลีเก้าจิรายุ แน็กชาลีเหรอแน็กชาลีหรือเก้าจิรายุ แน็กชาลีเหรอคะหรือเก้าจิรายุ แน็กชาลีเหรอ อ๋อแน็กแน็กแน็กเออขอโทษจำผิดจำผิดจำผิดเพราะว่ามันมีสองเรื่องถ้าเก้าจิรายุอันนั้นน่าจะเป็นสี่แพร่ง ใช่ไหมคะจำผิดโทษทีเอาเก้าจิรายุโอเคโอเคอ๋อแน็กโอเคโอเค <laughs> เออสเออแสดงดีมากนะลุงสรพงษ์อ่ะ สวัสดีปฏิโยโรมิสวัสดี
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
อย่างนี้เลย เออนั่นแหละอืม อ่ะ เราให้ฟังกดตะกร้าก่อนอยากฟังไหมเนี่ย
อย่า
จะฟังไหมเรื่องว่าพระต้องปาราชิกตกนรกไหมอะไรไหมอยากฟังกดตะกร้าก่อนถ้าไม่มีคนกดตะกร้าไม่เล่าแล้ว ไม่ได้อะไรเลยมีแต่คนมาฟังอะไรก็ไม่รู้อยากให้คุยให้อะไร ไม่งั้นจะท่องแต่จะปลงอาบัติให้ฟังนะ สัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพะคลุละหุกาปฏิโยโลเจมิสัพพะคลุละหุกาปฏิโยโลเจมิสัพพะคลุละหุกาปฏิโยโลเจมิ
สภา
อหังมันเตสัพพหุลานานาวัตถุกายโยปฏิโยอปชิงตาตุหามุรีปริเทเตมิ
เฮ้ย เก่งว่ะ
ปัสสสีอาวุโสอมะพันเตปัสสามิอายติงอาวุโสสังรยาสิสาสุสุสุพันเตสังวิสามิทุติยมปิสาสุสุสุพันเตสังวิสามิตติยมปิสาสุสุสุพันเตสังวิสามิ
เฮ้ย
นปุเนวังกลิสามินปุเนวังภาสิสามินปุเนวังจินตยิสามิ
โอ้
เวลามึงปปองอาบัติกันท่องเป็นนกขุนแก้วนกขุนทองเลยจ้า
โอ้ยพูดเก่งอ่ะ
ท่องกันแบบ แต่ศาสนาพุทธมันไม่ได้ศาสนาของการที่มึงไปท่อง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 กันรู้ความหมายเปล่า รู้ความหมายไหมอะอยากให้แปลไหม สัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพะกลุละหุกาปฏิโยโลเจมิ
เออ
เดี๋ยวจะแปลให้ฟังว่าไอ้ที่พระปรงอาบัติคืออะไรพระเขาพูดว่ายังไง มันมีความหมายหมดมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยแฉะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่คำพูดแบบพูดไปไม่มีความหมายการปรงอาบัติการพูดคำปรงอาบัติมันไม่ใช่เหมือนสวดมนต์โดยที่มันไม่ต้องมีความหมายมันไม่ใช่นะ มันไม่เหมือนคาถามันไม่ใช่คาถา ที่ไปพูดใส่กันมันมีความหมายหมดเลย คนพุทธจะได้มีความรู้บ้าง ไม่งั้นถ้าเราไม่มีเราเป็นฆราวาสแล้วเรายิ่งจำเป็นต้องมีความรู้นะเพราะถ้าไม่มีคือ เวลาพระหลอกเราโกหกเราอะ เราจะไม่ทันพระนะเอ่อพระวัตถุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตที่จริงการปรงอาบัติมันคือเป็นการพูดต่อกันด้วยซ้ำนะคือพระที่พระที่รับปรงอาบัติก็ต้องฟังพระที่ปรงอาบัติรู้เรื่อง มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปสวดๆใส่กันแล้วก็จบแล้วอยู่ก็ไปนั่งเลยไม่ได้ไม่ได้อันนั้นไม่ใช่เนื้อหาสาระค่ะ การปรงอาบัติจริงๆคือการประจานโทษแบบที่อาจารย์เบียร์พูดเลยคือการประจานความผิดต่อกัน
แต่ว่าต้องมีพระผู้ใหญ่อยู่
แล้วก็การปรงอาบัติมีกฎเยอะแยะไม่ใช่ว่าไม่มีกฎนะเช่นภิกษุที่เป็นสภาคาบัติก็คือมีอาบัติเสมอกันไปปรงอาบัติด้วยกันก็ไม่ได้นะอาบัติไม่หลุดนะเช่นสมมติ กลางคืนนั่งกินข้าวเย็นด้วยกัน กลางคืนฉันข้าวเย็นด้วยกันเช้ามาเอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวทำวัดปรงอาบัติด้วยกันอาบัติไม่หลุดค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ถ้าเป็นสภาคาบัติไม่หลุดเลยอาบัติไม่หลุดอาบัติไม่หาย ทำผิดอันเดียวกันด้วยกันรู้กันแล้วมาปรงอาบัติด้วยกันไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่มีมั่วอยู่ที่เจตนามั่วไม่มีเจตนาอะไรมั่วอะ เจตนาอะไรที่บอกว่าอยู่ที่เจตนาหมายถึงอันไหน ไม่หลุด อาบัติไม่หลุด เป็นสภาเขาเรียกว่าเป็นสภาคาบัติกันไม่หลุด อ่าทุกคนจะแปลคำปรงอาบัติให้ฟังเวลาพระท่านพูดเนาะสปตาสัพพาตา สัพพาตาอาปติโยอโลเจมิหมายถึงว่า ข้าพเจ้าขอบอกอาบัติทั้งปวง ทั้งหมดทั้งมวงเลยเหล่าอาบัติทั้งปวงสัพพาแปลว่าทั้งปวง สัพพตาอาปติโยก็อาบัติอาบัติเป็นอิทธิลิง อาโลเจมิข้าพเจ้าขอบอกอาบัติกองอาบัติทั้งหมด สัพพาคาลุละหุกาอปติโยอโลเจมิข้าพเจ้าขอบอกทั้งอาบัติหนักและอาบัติเบา สัพพาคะลุละหุกาคะลุแปลว่าอาบัติหนัก ละหุแปลว่าเบาทั้งอาบัติเบาทั้งอาบัติหนัก ใช่ไหมสัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพตาปฏิโยโลเจมิขอบอกอาบัติทั้งปวงสัพสัพพาคะลุละหุกาอปติโยโลเจมิสัพพาคะลุละหุกาปฏิโยโลเจมิสัพพาคะลุละหุกาปฏิโยโลเจมิ อหังพันเตสัพพะหุลา สัพพะหุลา นานาวัตถุกายโย อาปติโยอาปัจชิง ตาตุมหะมูเลปฏิเทเสมิ เดี๋ยวต้องเปิดนะครับทุกคนไม่ใช่เปิดตัวบาลีอ่ะ เพราะว่ามันยาว เพราะว่ามันยาว เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง สัพพา ตา ไปดูหนังเรื่องอาบัตินะเป็นการปลงอาบัติที่หลอนมาก
จริงเหรอ
จะ
อยากดูอ่ะ
แกต้องปาราชิกไง แล้วแกก็เป็นบ้าเลย
ดูดีกว่า
นี่
กี่ชั่วโมง
นี่เขาบอกว่าอะไร อหังพันเตสภะหุลานานาวัตถุกายโยอปติโยอปัจชิงตาตุมหะมูเลปฏิเทเสมิท่านผู้เจริญกับผมขอแสดง อาบัติที่มีวัตถุที่มีที่มา กับผมขอแสดงอาบัติที่มีที่มาต่างๆกันมากหลายด้วยนะสัพพะสัพพะหุลาคือมากมากเยอะกองอาบัติเยอะแยะเหลือเกินเนี่ย นะต่อหน้าท่านที่ใกล้ท่านก็คือต่อหน้าท่านตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงหน้าท่านนี่แหละ เออ แล้วพระเถระก็จะบอกว่าปัสสสีอาวุโสตาปฏิโย ท่านเห็นอาบัติหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่อาบัติสนุกมากสัพพะหุลามันไม่ได้แปลว่าสนุกมากมึงต้องตื่นก่อน
อุ้ยชั่วโมงกว่าเอง
ไม่ใช่ แสดงกองอาบัติที่มันมีวัตถุแปลว่าที่มามันมีที่มาเยอะแยะมากหมดไม่รู้ว่าทำอะไรไว้ผิดไว้บ้างแสดงเลยขอแสดงต่อท่านทำไมถึงใช้คำนี้เพราะว่า อาบัติบางอย่างภิกษุไม่รู้ต้องก็มีไงก็ไม่รู้แหละอาจจะมีรู้ว่าด้วยไม่รู้ด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอาบัติบางอย่างต่อให้ไม่รู้ก็ต้องก็มีนะ
ก็ต้องปลง
บางตัวบางอัน ที่เป็นการทำไม่ดีเป็นอาบัติเล็กน้อยเช่นพวกอาบัติทุกกฎอะไรแบบเนี้ย
กินไหม
กินเลยเธอกินเลย
มีสองอันอ่ะคอยขอกินอันหนึ่ง
เอ่อพระเถระก็จะบอกว่าพระเถระก็จะถามว่าปัสสสีอาวุโสตาปฏิโย ท่านผู้มีอายุท่านเห็นอาบัติเหล่านั้นไหม เห็นไหมเห็นโทษไหมประมาณว่าแล้วเห็นหรือเปล่าว่าที่ทำไปเนี่ยมันเป็นอาบัติเห็นไหม
ขอดูก่อน
ท่านเห็นหรือเปล่า
อยากดู
นะคะพระที่ปลงอาบัติก็จะบอกว่า อุกาสาอามะพันเตปัสสามิขอโอกาสนะท่านผู้เจริญขอโอกาสพันเตกับผมเห็นเห็นอาบัติเห็นว่ามันเป็นอาบัติเนี่ยก็เลยมาแสดงอาบัติประมาณนี้ แล้วก็พระที่เป็นพันเตท่านก็จะบอกว่าอายติงอาวุโสสังวรยาสีโอเค ถ้าอย่างนั้นต่อไปท่านก็สำรวมระวังท่านก็ต้องสำรวมระวัง ท่านก็ต้องสำรวมระวังอายติงอาวุโส อายติงอาวุโสสังวรยาสีสังวรยาสีคือต้องสำรวมระวังท่านต้องสำรวมระวังอายติงคือต่อไปต่อไปท่านก็สำรวมระวังนะถ้าเป็นภาษาไทยนะ พระที่ท่านปฏิบัติท่านจะบอกว่าสาธุสุถุพันเตสังวริสามิทุติยัมปิสาธุสุถุพันเตสังวริสามิตติยัมปิสาธุสุถุพันเตสังวริสามิก็คือพูดถึงสามครั้งอ่ะ พูดถึงสามครั้งสามหนเลยรับปากก็คือรับปากแบบทำไมต้องมีคำว่าทุติยัมปิตติยัมปิคือรับปากแบบแน่นหนัก ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลคือถ้ามีถึงสามครั้งก็คือต้องแน่นหนักเลยว่าแน่นหนักเลยว่าจะระวังให้ดีด้วยดีเลยสุดถูกแปลว่าด้วยดีเลย จะสำรวมจะระวังเป็นอย่างดีก็คือรับปากเวลาปลงอาบัติเสร็จแล้วก็ต้องรับปาก นะคะแต่ที่สำคัญที่สุดของการปลงอาบัติมันอยู่ตรงนี้นะทุกคน จุดที่สำคัญที่สุดของการปลงอาบัติมันอยู่ตรงนี้เลยณปุเนวังกาลิสามิ ผมจะไม่ทำอีกณปุเนวังกาลิสามิการปลงอาบัติคือการรับปากว่าจะไม่ทำอีกณปุเนวังกาลิสามิณปุเนวังภาสิสามิจะไม่พูดอีก อาบัติบางอย่างแค่พูดก็ต้องก็มีนะคะ เช่นพูดเท็จ ใช่ไหมอ่ะหมวดปาจิตตีอ่ะไปดูที่เกี่ยวกับการพูด มุสาวาเทปาจิตติยังเป็นปาจิตตีในเพราะการพูดเท็จ ก็เป็นอาบัติปาจิตตีมี อาบัติในเพราะการพูดก็จะต้องไม่พูดอีกถ้าเป็นอาบัติเพราะการลงมือทำก็ต้องไม่ทำอีกณปูเนวังกริสามิณปูเนวังภาสิสามิณปูเนวังจินตยิสามิแม้แต่อาบัติบางตัวก็คือ คิดก็ผิด แค่คิดนะจะจะทำต้องทุกกฎ มีนะบางอย่างอ่ะคุณไปดูหมวดพระวินัยนะพระวินัยละเอียดมากแต่ดิฉันจำดีเทลมันไม่ได้นะคะทุกคนเพราะมันเยอะ อาบัติปาราชิกบางตัวแค่คิดก็เป็นทุกกฎและยังไม่ได้ทำนะคือถ้าทำอาจจะปาราชิกหรืออาจจะสังฆาทิเศษแต่แค่มีจิตเกิดขึ้นน่ะ อาบัติบางตัวนะดิฉันจำไม่ได้ แม้แม้แต่คิดก็ไม่ดีแล้ว แม้แต่คิดคิดที่เป็นกุศลก็ไม่ดีก็ต้องบอกว่าณปุเนวังจินตยิสามิจักไม่คิดอีก อันนี้คือเนื้อหาสาระของการปลงอาบัติ คือการไปประจานโทษ มันไม่ใช่เรื่องดีนะ สมัยนี้พระปลงอาบัติก็คือทำตามธรรมเนียมกลายเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลถ้าปลงอาบัติเนี่ยมันคือเป็นเรื่องที่ มันไม่ใช่เรื่องดีนะเหมือนเราไปประจานความผิดตัวเองนะ ว่าทำผิดซึ่งโดยปกติพระจะต้องสำรวมระวังและไม่ปลงอาบัติบ่อย ไม่ปลงบ่อย เพราะต้องสำรวมระวังไม่ให้เกิดอาบัติ แต่กลายเป็นว่าพอมาเป็นธรรมเนียมแบบบ้านเราทุกวันนี้คือต้องปลงไม่รู้ว่ารู้กูต้องหรือไม่ต้องเช่นบวชพระอย่างเงี้ยจะเห็นพระแหละนั่งปลงอาบัติกันก่อนแล้วก่อนฟังปาฏิโมกข์นั่งปลงอาบัติกันก่อนแล้ว แต่อาบัติบางตัวปลงไม่ได้นะคะอันนี้ต้องยอมรับ นิสักคียปาจิตตีอย่างเงี้ยต้องอาบัติกันทั้งหมดนั่นแหละไม่มีใครบริสุทธิ์สักองค์อะ <laughs> นิสักคียปาจิตตีอะรับเงินอะ มันปลงไม่ได้นี่นิสักคียะ ถ้ามีเงินอยู่อะจะไปปลงยังไงมันไม่หลุด มันไม่หลุดก็ทำกันตามธรรมเนียมไปอย่างนั้นน่ะอันนี้เอาความจริงมาคุยกันนะคะแต่มันอย่าไปพูดนะพูดยาก เดี๋ยวจะหาว่าไปเพ่งโทษอีกไม่อย่าไปเพ่งโทษ นะก็ถือว่านั่นแหละก็สำรวมระวังก็แล้วกันพยายามสำรวมระวัง